เป็นเวลาหลายร้อยปีที่มนุษย์ใฝ่ฝันถึงการโผบินไปในอากาศ เป็นความใฝ่ฝันเป็นตำนาน อีกทั้งเป็นสิ่งที่ฝังใจนักวิทยาศาสตร์มาโดยตลอด เพราะการจะโบยบินเลียนแบบนกน่าจะเป็นเรื่องที่ทำได้ ซึ่งจากตำนานกรีกเดดาลัสกับอิคารัสสองพ่อลูกต้องการหนีจากการคุมขังบนเกาะครีตโดยติดปีกที่ทำจากขนนก แต่อิคารัสต้องพบจุดจบน่าเศร้าจากการนั้น หลายศตวรรษผ่านพ้นก่อนที่มนุษย์จะสามารถล่องลอยในอากาศได้จริง การบินได้อาจเป็นความใฝ่ฝันที่มีมานานที่สุดของมนุษย์ ซึ่งมนุษย์ค้นพบหลักการลอยตัวของวัตถุตั้งแต่ยุคทองของกรีก โดยอาร์คิมิดิสที่บันทึกไว้ว่าถ้าวัตถุที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำเมื่อใส่ลงในน้ำจะมีแรงดันวัตถุนั้นขึ้นบนผิวน้ำถ้าความหนาแน่นของวัตถุมากกว่าน้ำวัตถุนั้นจะจมลงถ้าความหนาแน่นเท่ากับน้ำวัตถุนั้นก็จะลอยอยู่ในน้ำ ลีโอนาร์โด ดาวินชีประยุกต์ใช้หลักการนี้กับอากาศและมุ่งความสนใจไปที่การสร้างสิ่งที่บินได้โดยในโอกาสขึ้นดำรงตำแหน่งของพระสันตะปาปาลีโอที่สิบเขาวาดรูปนักบุญต่างๆลงบนถุงผ้าใบและถุงกระดาษแล้วบรรจุอากาศร้อนเข้าไปทำให้ถุงเหล่านั้นลอยขึ้นฟ้าอยู่ชั่วครู่คริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ท่านเขาลาน่าเดอเทอร์ซี่พระนิกายเยซูอิตตั้งข้อสงสัยว่าวัตถุทรงกลมหากไล่อากาศภายในออกก็จะลอยตัวขึ้นจึงออกแบบเรือบินสุญญากาศที่บินด้วยหลักความเบากว่าอากาศภายนอกแต่เรือบินนี้ไม่ได้ขึ้นบินจริงเพราะเป็นเหมือนแนวคิดอื่นคล้ายๆกันคือเลือนไปจากความจำของคน โจเซฟมิเชลกับชาร์กเอเตียน Montgolfier เป็นลูกชายเจ้าของกิจการผลิตกระดาษในเมืองอโนเนทางใต้ของฝรั่งเศส ทั้งคู่ได้รับการศึกษาด้านเคมีฟิสิกส์และสถาปัตยกรรมและรับช่วงกิจการต่อจากบิดาเนื่องจากได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้ส่งสินค้าประจำวังหลวงจึงมีรายได้มั่นคงสองพี่น้องจึงทุ่มเทเวลาให้กับการวิจัยค้นคว้าต่างๆได้มาก ทั้งสองประดิษฐ์มาตรวัดความร้อนและคิดค้นวิธีผลิตกระดาษไขซึ่งทำให้พวกเขามีชื่อเสียงโด่งดังในวงการค้ากระดาษแต่โจเซฟเริ่มสนใจเรื่องการบินมาตั้งแต่แรกเริ่ม เขาอ่านเรื่องการที่เฮนรี่คาเวนดิชค้นพบก๊าซชนิดหนึ่งในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก ที่กล่าวกันว่าเบากว่าอากาศ สิบสี่ เท่าชื่อก๊าซไฮโดรเจน เรื่องนี้จุดประกายให้โจเซฟเขาใช้กระดาษทำเป็นทรงกลมเล็กๆแล้วใส่ไฮโดรเจนเข้าไปแล้วปล่อยลูกกลมนั้นลอยขึ้นได้แต่แค่ไม่กี่เมตรก็ร่วงตกลงมาเพราะเพียงครู่เดียวก๊าซก็รั่วผ่านกระดาษออกไปหมดโจเซฟจึงล้มเลิกการทดลองกับไฮโดรเจน แต่มีเหตุมากระตุ้นความสนใจของเขาอีกครั้งขณะเขาพักอยู่ที่เมืองอาวินยงคือเสื้อเชิ้ตที่แขวนตากไว้ข้างกองไฟพองขึ้นเพราะอากาศที่ร้อนจากเปลวไฟโจเซฟจึงเขียนจดหมายถึงน้องชายทันทีว่าเอเตียนเตรียมกระดาษไขกับเชือกไว้เร็วแล้วจะได้เห็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ที่สุดแต่โจเซฟไม่เข้าใจว่าเหตุนั้นเกิดจากความร้อนที่ทำให้อากาศขยายและลอยตัวขึ้นด้านบนเขานึกว่าควันไฟคือปัจจัยที่เขาเฝ้าค้นหามานานยิ่งไปกว่านั้นเขานึกว่ายิ่งควันมีกลิ่นฉุนจะยิ่งสร้างแรงยกได้มากเขาจึงทำการทดลองโดยนำขนสัตว์มาสับแล้วเผารวมกับฟางชื้นๆนึกดูเถอะครับว่ากลิ่นจะขนาดไหน แต่การทดลองก็ประสบความสำเร็จในไม่ช้า และช่วงเดือนแรกๆของปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม พี่น้องมองโกฟิเยก็พัฒนาปรับปรุงบอลลูนของตนไม่หยุดโดยลองใช้วัสดุหุ้มหลายแบบลองเพิ่มขนาดและได้เห็นบอลลูนเปล่าของตนเหินฟ้าสูงขึ้นไปเรื่อยๆถึงสามร้อยเมตรเลยทีเดียว จากนั้นพี่น้องมองโกฟิเยได้แสดงให้ฝูงชนในอันโนเนเห็นการจุดไฟให้อากาศร้อนขึ้นจนสามารถยกบอลลูนที่สูงใหญ่ถึงสามสิบสามเมตรให้ลอยขึ้นบนฟ้าได้สูงกว่า หนึ่งพัน เมตรและพาลอยไปได้ไกลสองกิโลเมตร ความสำเร็จครั้งนั้นเป็นที่โจษจันอย่างรวดเร็วไม่นานข่าวก็ได้แพร่ไปถึง Académie des Sciences หรือวิทยาลัยวิทยาศาสตร์แห่งฝรั่งเศสณเมืองปารีส ทางวิทยาลัยจึงมอบหมายให้นักฟิสิกส์หนุ่มชื่อชาร์กอเล็กซานเดอร์ชาลส์ทำการทดลองซ้ำเพื่อพิสูจน์ว่าการบินลักษณะนั้นเกิดขึ้นได้จริง แต่ชาลส์เข้าใจผิดเพราะบทความในหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งเกี่ยวกับการทดลองของพี่น้องมองโกฟิเยซึ่งบอกว่าสองพี่น้องผลิตก๊าซที่เบากว่าอากาศได้จึงทำให้บอลลูนลอยขึ้นฟ้าได้ ในสมัยนั้นมีเพียงก๊าซไฮโดรเจนที่คนรู้จักว่ามีคุณสมบัตินั้นชาลส์จึงมั่นใจว่านั่นคือสิ่งที่พี่น้องมองโกฟิเยใช้ความเข้าใจผิดพาให้เขาเดินไปอีกทางที่นำไปสู่การพัฒนาบอลลูนอีกแบบที่ต่างไปโดยสิ้นเชิง ตอนนี้จึงเกิดการแข่งขันความเป็นเจ้าเวหาชาลส์พัฒนาบอลลูนของเขาได้รวดเร็วเพราะเวลานั้นผ้าไหมเคลือบยางสามารถผลิตได้แล้วซึ่งก๊าซซึมผ่านได้ยากกว่าชาลส์จึงไม่ประสบปัญหาที่ทำให้โจเซฟมองโกฟิเยล้มเลิกการทดลองด้วยก๊าซไฮโดรเจน ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ชาลส์ได้สร้างบอลลูนทรงกลมเส้นผ่านศูนย์กลางสี่เมตรซึ่งเล็กมากถ้าเทียบกับบอลลูนยักษ์ของพี่น้องมองโกฟิเยแต่มันบรรจุด้วยก๊าซไฮโดรเจนทำให้มีแรงยกมากกว่ามาก เดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ชาลส์ปล่อยบอลลูนก๊าซณบริเวณที่เป็นที่ตั้งของหอไอเฟลในปัจจุบัน เพียงครู่เดียวบอลลูนก็ลับตาผู้มาสังเกตการไปตกลงห่างออกไป ยี่สิบห้า กิโลเมตรนอกเมืองปารีส ในประวัติการพัฒนาวิทยาการต่างๆน้อยนักที่เรื่องใดจะพัฒนาขึ้นได้ด้วยคนเพียงคนเดียวถึงจุดหนึ่งความเข้าใจใหม่ๆในเรื่องนั้นจะผุดขึ้นเพราะคนเราสั่งสมความรู้มามากพอจนวิธีแก้ปัญหาปรากฏให้เห็น ด้วยเหตุนี้ในเวลาเกือบพร้อมกันในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม บอลลูนสองแบบจึงเกิดขึ้นและมีชื่อเรียกตามผู้ประดิษฐ์คิดค้นคือบอลลูนอากาศร้อนเรียกว่าแบบมองโกฟิเยในขณะที่บอลลูนก๊าซเรียกว่าแบบชาลีเย แต่เวลานั้นยังไม่มีมนุษย์คนใดเคยขึ้นบินบนบอลลูน พระเจ้าหลุยส์ที่สิบหกกษัตริย์ฝรั่งเศสในเวลานั้นทรงเรียกตัวพี่น้องมองโกฟิเยเข้าปารีสเพื่อทอดพระเนตรการประดิษฐ์นี้จึงก่อให้เกิดการแข่งขันระหว่างบอลลูนสองแบบนี้ขึ้น สำหรับบอลลูนก๊าซนั้นก๊าซที่ยกบอลลูนขึ้นเช่นไฮโดรเจนมีโมเลกุลเล็กกว่าอากาศรอบบอลลูนความหนาแน่นของก๊าซจึงน้อยกว่าของอากาศภายนอกซึ่งจากหลักฟิสิกส์ระบบทุกระบบย่อมปรับความดันในระบบจนเข้าสู่สมดุลบอลลูนจึงลอยสูงขึ้นเรื่อยๆจนกว่าความดันภายในลูกบอลลูนเท่ากับความดันภายนอก สำหรับบอลลูนอากาศร้อนอากาศได้รับความร้อนจากกองไฟทำให้โมเลกุลมีพลังงานมากขึ้นจนวิ่งไปทั่วๆเร็วขึ้น อากาศร้อนจึงขยายตัวออกความหนาแน่นจึงลดลงบอลลูนจึงลอยขึ้น ด้วยประสบการณ์ที่สูงกว่าในวันที่ สิบเก้า กันยายน ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม พี่น้องมองโกฟิเยชิงความได้เปรียบสำเร็จในการแข่งสร้างบอลลูน ประชาชนทั่วปารีสมารวมตัวกันในสวนของพระราชวังแวร์ซาย ในเหตุการณ์อันน่าจดจำนี้คือมาเพื่อชมบอลลูนมองโกฟิเยลอยขึ้นฟ้าพร้อมด้วยลูกเรือ แต่ไม่ใช่ลูกเรือมนุษย์นะครับ เขามองกันว่าอันตรายเกินไปสัตว์ชนิดแรกที่ได้บินไปกับบอลลูนจึงเป็นไก่เป็ดและแกะโดยบินอยู่นานแปดนาที หลังความสำเร็จในครั้งนั้นพี่น้องมองโกฟิเยต้องการสร้างบอลลูนที่มนุษย์โดยสารไปด้วยพระเจ้าหลุยจึงรับสั่งให้ใช้นักโทษรอการประหารซึ่งจะได้รับอภัยโทษหากรอดชีวิตมาได้ แต่ฟรองซัวปิลาร์เดอโรซิเยชนชั้นสูงซึ่งอายุน้อยที่สุดในวิทยาลัยวิทยาศาสตร์ทนไม่ได้กับความคิดที่ว่านักโทษประหารจะได้รับการจารึกชื่อว่าเป็นมนุษย์ที่ได้ขึ้นบินเป็นครั้งแรก เขาจึงอาสาขึ้นไปแทน โดยได้มาควิสดาลองส์มาช่วยเกลี้ยกล่อมพระเจ้าหลุยให้เปลี่ยนพระทัยได้สำเร็จและประทานอนุญาตให้ทั้งสองโดยสารบอลลูนไปด้วยกัน แม้จะไม่มีการประกาศข่าวแก่ประชาชนอย่างเป็นทางการแต่เช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนฝูงชนหลายพันก็มารวมกันณชานเมืองปารีส อากาศร้อนเหนือเปลวไฟโชติช่วงไหลเข้าสู่บอลลูนซึ่งพองตัวเผยลวดลายฟ้าทองอลังการมันสูง ยี่สิบสอง เมตรกว้างเกือบ สิบห้า เมตรและมีปริมาตร สองพัน ลูกบาศก์เมตร ปิลาร์เดอโรซิเยและมาควิสดาลองส์ขึ้นไปยืนฝั่งตรงข้ามกันในตะกร้าบอลลูนเพื่อถ่วงน้ำหนักซึ่งกันจากนั้นผู้ช่วยก็ปล่อยเชือกที่รั้งบอลลูน เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีบอลลูนก็ทะยานสู่ฟ้าอย่างช้าๆแต่สง่างาม กระแสลมอ่อนๆจากตะวันตกเฉียงเหนือพาให้บอลลูนลอยข้ามสวนในแวร์ซายไปทางตัวเมือง หลังจากนั้นอีกไม่นานหลังจากชายทั้งสองบนบอลลูนเดินทางไปได้แปดกิโลเมตรเศษก็ค่อยๆลงจอดระหว่างกังหันลมสองตัวในเขตครูเลอร์บัฟ ในการแข่งขันเกี่ยวกับบอลลูนจึงรู้ผลชี้ขาดในครั้งนั้นคนคู่นี้คือมนุษย์กลุ่มแรกที่บินได้แต่จากนั้นเพียงสิบวันศาสตราจารย์ชาลส์ก็ขึ้นบินตาม โดยผู้มาชม สามแสน คนที่แวร์ซายไชโยโห่ร้องขณะที่ชาลส์และนายช่างของเขาโนเอลโรแบร์ค่อยๆบินสู่อากาศในบอลลูนก๊าซหลังจากบินอยู่สองชั่วโมงครึ่งพวกเขาก็ลงจอดอย่างปลอดภัยที่เมืองเนสเซลห่างออกไปสามสิบหกกิโลเมตร ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ พี่น้องมองโกฟิเยส่งคนขึ้นบินเป็นระยะทางไกลขึ้นอีกผู้โดยสารมีเจ็ดคนรวมโจเซฟมองโกฟิเยนั่นเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่เขาขึ้นบอลลูนจากนั้นพี่น้องมองโกฟิเยก็เลิกสนใจการบินด้วยบอลลูน โจเซฟหันมาทดลองแนวคิดของลีโอนาร์โด ดาวินชีโดยทดลองกระโดดร่มจากหอคอยเป็นครั้งแรก ส่วนชาร์คเข้ารับราชการเป็นขุนนางระดับสูง ช่วงหลายปีต่อมามีการปล่อยบอลลูนขึ้นหลายลูกโดยลอยได้สูงสุดที่ระดับ สามพัน เมตร แต่ไม่นานเรื่องเศร้าก็อุบัติขึ้นเป็นครั้งแรกวันที่ สิบห้า มิถุนายน ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ปีลาร์เดอโรซิเยจบชีวิตลงขณะพยายามข้ามช่องแคบอังกฤษด้วยบอลลูนที่ใช้ทั้งอากาศร้อนและก๊าซบอลลูนซึ่งชื่อโรซิเยตามชื่อเขาระเบิดหลังลอยขึ้นไม่นานเขาจึงเป็นผู้เสียชีวิตคนแรกจากการบิน แต่เหตุการณ์นั้นก็ไม่อาจหยุดยั้งพัฒนาการของบอลลูนซึ่งเดินทางได้ไกลขึ้นเรื่อยๆและลอยสูงขึ้นเรื่อยๆ อีกทั้งมีการค้นพบว่ากระแสอากาศจะต่างกันณระดับความสูงที่ต่างกันทำให้เปลี่ยนทิศบอลลูนได้ทางอ้อมด้วยการให้บอลลูนลอยสูงขึ้นหรือต่ำลง อีกทั้งมีการออกแบบบอลลูนให้บังคับทิศทางได้ด้วยใบเรือหางเสือหรือแม้กระทั่งผูกเป็ดไว้ช่วยจูง ช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เรือเหาะติดเครื่องยนต์ขจัดปัญหาเรื่องการบังคับทิศทาง นั่นเป็นช่วงที่นักวิทยาศาสตร์เริ่มนำบอลลูนก๊าซมาใช้ในการศึกษาชั้นบรรยากาศของโลก วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี พันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ออกุสต์ ปิการ์ด นักฟิสิกส์ชาวสวิส ขึ้นบินด้วยบอลลูนก๊าซได้สูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เมตร โดยขึ้นสู่ความสูงนั้นได้ในเวลาเพียงครึ่งชั่วโมง นั่นเป็นครั้งแรกที่มนุษย์ขึ้นไปถึงชั้นบรรยากาศ สตราโตสเฟียร์ และสามารถบันทึกข้อมูลสำคัญในบรรยากาศชั้นต่างๆ แบตรองปิการ์ดหลานของออกุสต์อาศัยบอลลูนก๊าซบินไปรอบโลก โดยบอลลูนไบรลิงออร์บิเตอร์ สาม ของเขาลงจอดหลังลอยอยู่นาน ยี่สิบ วัน เป็นระยะทาง สี่หมื่นห้าพัน กิโลเมตร จนถึงทุกวันนี้การวิจัยศึกษาสภาพอากาศคงไม่อาจทำได้หากปราศจากบอลลูนก๊าซ และการใช้บอลลูนอากาศร้อนก็ยังไม่จบลง เพียงแต่ทุกวันนี้การใช้เป็นไปเพื่อการท่องเที่ยวหย่อนใจเป็นหลัก แต่สิ่งหนึ่งซึ่งยังคงไม่เปลี่ยนแปลง นับแต่ยุคสมัยของพี่น้อง Montgolfier คือทันทีที่บอลลูนอากาศร้อนลอยขึ้นจากพื้นดิน มีเพียงปัจจัยเดียวที่จะกำหนดทิศทางบินของมันได้ก็คือลมนั่นเอง